ลงทุนทำไร่มันสำปะหลังอย่างไร ให้คุ้มทุนและมีกำไร นี่แหละครับคำถามสำคัญของลุงมั่น เกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังมาเกือบทั้งชีวิต บางปีผลผลิตดีแต่ราคาตก ลุงมั่นก็หนักใจ มาปีนี้ได้รับความรู้เรื่องการลงบัญชีต้นทุนอาชีพ จึงขอฮึดสู้อีกครั้ง ว่าแล้วก็มาดูรายการในสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพทำไร่มันสำปะหลังจำนวน 60 ไร่ ของนายมั่นมีสุขยั่งเจริญกันนะครับ รายการแรกของบัญชีต้นทุนอาชีพ ลุงมั่นไม่ลืมจดไปว่า ค่าเช่าที่ดิน 60 ไร่นั้น เช่ามาในราคาไร่ละ 1,000 บาท ก่อนจะลงมือปลูกมันสำปะหลัง มีรายการค่าใช้จ่ายหลายรายการ ทั้งค่าไถไร่หรือค่าไถดิน ค่าต้นพันธุ์มันสำปะหลัง ซื้อมาในราคาต้นละ 1 บาท อีกทั้งก่อนจะปลูกก็ต้องเอาท่อนพันธุ์ไปแช่สารเคมีป้องกันเชื้อราและเชื้อโรคอื่นๆ พอถึงเวลาปลูกจะทำคนเดียวก็ไม่ไหว จึงจ้างคนงานมาช่วยปลูกหมดเงินไปหลายบาท พอท่อนพันธุ์เริ่มงอก ตั้งต้นเป็นลำต้น และกว่าจะออกจนได้น้ำหนักดีนั้น ลุงมั่นต้องจ่ายทั้งค่าปุ๋ยคอก ค่ายากำจัดวัชพืช ค่าปุ๋ยเคมี และยังต้องจ้างแรงงานมาใส่ปุ๋ย ค่าแรงปราบศัตรูพืชหรือวัชพืช พอเห็นตัวเลขในสมุดบัญชีแล้ว ลุงมั่นรีบจดความคิดไว้ทันทีว่า ลงทุนคราวหน้าจะทำปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชไว้ใช้เอง น่าจะประหยัดไปมากโข ระหว่างนั่งรอนอนรอให้ต้นมันสำปะหลังเติบโตรอวันเก็บเกี่ยว ลุงมั่นยังมีค่าใช้จ่ายอะไรรอให้จ่ายออก ต้องกลับมาดูสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพทำไร่มันสำปะหลังของลุงมั่นกันครั้งหน้านะครับ ลงบัญชีมาพักใหญ่ ลุงมั่นเริ่มมั่นใจ ลงทุนเป็นน่าจะได้เห็นกำไรแน่นอน หลังจากนั่งรอนอนรอวันเก็บเกี่ยวไร่มันสำปะหลัง ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง ลุงมั่นวางแผนไว้อย่างดี จัดการทุกอย่างให้ลงตัว ทั้งเรื่องค่าแรงเก็บเกี่ยว ที่คำนวณจำนวนคนงานมาให้พอดีพอเหมาะ หมดเงินไป 60,250 บาท เรียกได้ว่า การวางแผนของลุงมั่น สามารถป้องกันค่าใช้จ่ายที่อาจจะงอกขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งค่าขนส่งก็ตรงตามแผนเป๊ะๆ 59,500 บาท แต่ด้วยความมีน้ำใจ ลุงมั่นเลี้ยงดูปูเสื่อคนงาน คิดรวมเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ 5,000 บาท นั่งดูรายการในสมุดบัญชีแล้ว ลุงมั่นคิดทบทวนถึงคำบอกของครูบัญชี ที่สอนการบันทึกบัญชีต้นทุนอาชีพ คิดไปคิดมา อ๋อ ลุงมั่นยังมีค่าแรงตนเอง ที่ต้องคิดไปเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายด้วย ลุงมั่นจึงตีค่าแรงตามมาตรฐานค่าแรงในพื้นที่ไป 3,000 บาท ส่วนเรื่องสินทรัพย์ถาวร ลุงมั่นไม่ได้ซื้ออะไร แต่คิดวางแผนไว้ว่า ถ้าปีนี้กำไรได้มากพอ จะลงทุนซื้อรถไถไร่มาเป็นของตัวเองสักที กองมันสำปะหลังกองโตตรงหน้าทำให้หัวใจลุงมั่นพองโต คิดถึงวันขายมันสำปะหลังแล้วสิครับ ข้อมูลบัญชีมีคุณค่าใช้ประกอบการตัดสินใจ นี่เป็นข้อคิดเตือนใจของลุงมั่น ตั้งแต่วันเริ่มลงบัญชีในสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพ ลุงมั่นจึงกอดสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพไว้มั่น ถือไปพร้อมวันขายมันสำปะหลัง ที่ชั่งน้ำหนักรวมกันแล้ว ปีนี้ได้มากถึง 381,080 กิโลกรัม เห็นตัวเลขน้ำหนักแบบนี้ ลุงมั่นจึงนึกย้อนไปถึงการใส่ปุ๋ยคอก ช่วยให้ดินดี หัวมันใหญ่ มีเชื้อแป้งเยอะ เมื่อจับคูณกับราคารับซื้อ ลุงมั่นจึงรับเงินก้อนใหญ่ พร้อมๆ กับหัวใจพองโตที่มากขึ้นกว่าทุกปี พร้อมกับความมั่นใจที่จะทำปุ๋ยไว้ใช้เอง นอกจากหัวมันสำปะหลังสดจะมีเชื้อแป้งสูงแล้ว ต้นมันสำปะหลังของลุงมั่นยังสามารถขายเป็นต้นพันธุ์มันสำปะหลังได้อีก ลุงมั่นจึงแบ่งขายไป 116,666 ต้น ต้นละ 2 บาท 50 สตางค์ คิดเป็นเงินได้มากถึง 291,665 บาท รวมตัวเลขรายรับแล้ว ลุงมั่นกระโดดตัวลอย ปีนี้ไร่มันสำปะหลัง 60 ไร่ สร้างเงินล้านให้ลุงมั่นได้จับ เมื่อคิดกำไรขาดทุน เอารายได้ลบออกด้วยต้นทุน ลุงมั่นมีกำไรเป็นเงิน 865,642 บาท มากพอให้ลุงมั่นซื้อรถไถดินเป็นสินทรัพย์ถาวร และเก็บหอมรอมริบเอาไว้ซื้อที่ดินเป็นของตนเอง คิดวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้แล้ว ลุงมั่นก็นั่งยิ้มรอวันเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ นี่แหละนะ สมดังคำที่ว่า ข้อมูลบัญชีมีคุณค่า ใช้ประกอบการตัดสินใจ